สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็รีวิวนะคะ ต้องบอกว่าคุณลุงสนิทนะคะ อยู่วัดเกตแก้วนะคะ ถูกเนาะท่านเป็นไวยาวัจกรของวัดเกตแก้วนะคะ
ครับ
ทำไมเราต้องมารีวิวอะไรกันอย่างนี้ เก้าอี้คุณลุงเป็นไงคะ ใช้งานปอยหลวงเนาะ
ครับ
เก้าอี้ได้รับเรียบร้อยแล้วนะคะ มีความหนาแล้วก็มีความแข็งแรงนะคะ
แข็งแรงค่ะ
เพราะว่าเก้าอี้รุ่นนี้เราขายทั่วประเทศอยู่แล้ว แล้วก็ลูกค้าค่อนข้างจะ happy นะคะ แล้วก็เรามีถ้าเกินหนึ่งร้อยตัวเรามีบริการสกรีนให้ฟรีนะคะ แล้วก็ถ้าแตกหักเสียหายก็แจ้งมาได้ เราก็เปลี่ยนให้นะคะ confirm นะคะ เพราะว่าใช้กันนาน อย่างเมื่อกี้คุณลุงก็เพิ่งก็เพิ่งขายขายของให้เป็นเซลล์ให้
ครับด้วย
เพราะว่าคนคนดูที่วัดใช่ไหมคุณลุง
ครับ
คนดูที่วัดเสร็จเออหนาดีฝากซื้อด้วยเนอะ <laughs> ไปร้าน ก็บางอย่างนะคะ อย่างที่บอกว่าเออถ้างานที่มันทนแล้วก็งานที่มันได้คุณภาพเนาะมันก็จะอยู่ด้วยกันนานหน่อยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่างานใช้วัดอะอย่าอย่าอย่าไปซื้ออะไรที่มันไม่ค่อยไม่ค่อยดีหรือว่าไปเรื่อยเลย
ครับ
เพราะว่า งานมันใช้กับคนหมู่มากเนาะ
ครับ
พลาสติกหรือว่าความหนาของสินค้าเนี่ยต้องมีนะคะ อันอันนี้ก็คือเล่าให้ฟังก่อนเนาะ
มันมันมีอย่างการลื่นด้วยเนาะ
อืมคืออย่าให้มันบางเกินไป เพราะว่าเวลาถ้ามันเกิดอุบัติเหตุสมมุติเนาะมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ย ความซวยเอ้ยความอันตรายเนี่ยมันอันตรายมากจริงๆอ่ะเก้าอี้อ่ะเพราะว่าคุณแม่เคยคุณแม่เคยนั่งเก้าอี้ร้านอาหารเป็นพลาสติกแบบลักษณะอย่างนี้เหมือนกันคุณลุงแล้วมันหัก
อืม
คือพอมันหักแล้วมัน มันโคตรน่ากลัวยังโชคดีว่าตอนนั้นคุณแม่ไม่เป็นอะไรไงดังนั้นเนี่ยเก้าอี้อย่างถูกมากๆจะไม่ค่อยเอามาเลยพูดตรงๆนะของที่ร้านนะ
อืม
โอเคขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ